เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะวันนี้ก็อยู่ในเกม Dragon Revolt ครับซึ่งเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วบน store ของไทยนะจ๊ะ ก็เปิดทั้งสองระบบเลยทั้ง iOS และก็ Android ครับนี่อันนี้จะมีเซิร์ฟ อี ยู นะซึ่งก่อนหน้าผมก็ไปเล่นเซิร์ฟของยุโรปมาอ่านี่เห็นไหมมีเซิร์ฟ Southeast Asia แล้วครับมีหนึ่งเซิร์ฟฮะโอเคกดเริ่มเกมกันเลยเดี๋ยวผมมาเริ่มเล่นใหม่เลยดีกว่าฮะ โอเคตอนแรกที่ผมไปเล่นเซิร์ฟยุโรปผมเล่นเป็นดีลอสรันนะเป็นเล่นเป็นจักรวรรดิเดี๋ยวมาครั้งนี้ผมจะมาเล่นนี่ครับเป็นฝ่ายพันธมิตรนะผมจะเล่น เจ้าออกแล้วกัน ผมจะเล่นนักรบเหมือนเดิมครับ อ่าจะมีนักเวท แล้วก็สายป้องกันที่เป็นดาบโล่แล้วก็เป็นนักดาบใหญ่นักรบนั่นเอง โอเคเดี๋ยวผมเลือกเล่นเป็นตัวนี้แล้วกันฮะ นี่อย่างเท่เลยหน้าเหมือนควายเลยฮะ <laughs> เอาละก็เดี๋ยวเรามาทำการตั้งชื่อก่อน เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งเอาชื่ออะไรดีโอเคชื่อนี้แล้วกัน จุกไรเดอร์แปลว่าหาอะไรก็ไม่รู้ ตั้งๆไปเถอะ โอเคเดี๋ยวมาเลือกทรงผมก่อน นี่โคตรเท่เลยทรงเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวเอาทรงนี้แล้วกัน <laughs> ออก ออกเคียวหักเลยฮะ นึกว่าแบบใน Warcraft เลยนะ <laughs> นี่ตัดข้ามมาเลยแล้วกันเพราะว่า gameplay ก็อธิบายไปแล้วในวิดีโอแรกนะตอนที่ผมเล่น ก่อนหน้านี้ นี่อันนี้ก็มาถึงฉากต่อสู้กับมังกรยักษ์ครับนี่เราขี่มังกรสู้นะ โคตรสวยเลยกราฟิก โอ้เอฟเฟกต์นี่จัดเต็มมากๆเลยเกมนี้ ตัวเกมเป็นภาษาไทยด้วยนะอ่าเปิดให้บริการแล้วนะเปิดวันนี้นี่เองวันที่หกเอ้ยวันที่แปดมิถุนายนสองพันสิบเจ็ดครับ อ่าโอเค เรียบร้อยฮะ นี่ดู cutscene ครับโอ้โหอย่างสวยงามฮะ เนี่ยภาพสวยมากๆเลยเกมนี้ก็เป็นเกม MMORPG Open World นะ map กว้างมากๆเลยครับ อ่าตัดข้ามมาเลยนี่ผมเวลยี่สิบสองแล้วจะได้ไม่เสียเวลาฮะ เราไปดูแบบ การลุยแบบต่างๆนี้ก็จะเป็นการลง dungeon นะ อันนี้ลงแบบเดี่ยวครับ ก็สำหรับการลงแบบปาร์ตี้เนี่ยมันก็ลงได้สี่คนเหมือนกันนะแต่ว่าในคลิปนี้ผมยังไม่ลงให้ดูหรอกลงเป็นแบบเดียวก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็ให้เรามาจัดการหัวหน้าทอนะ โอเคเดี๋ยวผมตีตรงนี้ก่อนแล้วกันมันดักรถม้าอยู่ นี่จุกไรเดอร์ เนี่ยมีกระโดดด้วย โอ้โหแม่งตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> บอส เช็ดเคก็เนี่ยหลบ skill บอสด้วยนะ มันจะไล่สีแดงๆลงพื้นนะ แบบเนี้ย โหนี่ปั่นเข้าไปฮะ ก็ skill เหมือนกับฝั่ง ไอ้นั่นเลย ฝั่งที่ผมเล่นตอนแรกเลยนะ skill เหมือนกันเลยฮะอาชีพเดียวกันเนี่ย เพียงแต่ว่าเผ่าไม่เหมือนกันเฉยๆฮะ ก่อนหน้านี้ที่ผมลองเล่นมาผมก็เล่นนักรบเหมือนกัน skill แบบนี้ทุกอย่างเลยครับเป๊ะเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะ เปลี่ยนแปลงแค่คนละฝั่งเท่านั้นนะครับ โอ้โหบอสที่โคตรแรงเลยนะเลือดผมเหลือครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ นี่เรียบร้อยอ่ะโอ้ย โอ้โหไม่ทันนะได้แค่สองดาวเท่านั้นนะ อ่าสำหรับการลงดันเนี่ยก็จะเป็นการลงมาหาพวก อุปกรณ์สวมใส่พวกอาวุธต่างๆนานาครับ ที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครให้เก่งให้เก่งแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองอ่ะ อ่าโอเคผมตัดข้ามเลยแล้วกันนี่มากดรับหมาฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะมันจะมี skill ช่วยโจมตีด้วยนะ นี่แล้วก็ทำการอัพเวลให้มันก่อนแล้วกดออกรบด้วยฮะ ไปแบบไวๆเลยนะแบบเพื่อนๆจะได้เห็นแบบระดับสูงๆว่ามันเป็นยังไงฮะ อ่านี่ นี่นี่มียานพาหนะด้วยเห็นปะผมขี่ หมาป่าหรืออะไรไม่รู้อ่ะเออน่าจะเป็นเสือเขี้ยวดาบ เอาละนี่ฮะเห็นไหมมันจะมี skill หนึ่งอันเนี่ยครับ โจมตีพริบตาเฮ้ย skill นี้มันแรงเหมือนกันนะผมลองใช้อยู่ เดี๋ยวมันจะมี skill เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมที่เป็นรูปดาบยาวเนี่ยที่ผมเพิ่งกดใช้ไปเนี่ย cooldown สิบแปดวิเนี่ยนี่ก็คือ skill ของสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับ แล้วก็ไอสัตว์เลี้ยงที่เราเอาออกมารบเนี่ยมันก็จะบวกไอ้นี่ให้เราด้วยนะ บวก status พื้นฐานให้เราด้วยนะ เนี่ยจะมีบวกเลือดบวกพลังบวกว่องไวบวกปัญญาอะไรเงี้ยตาม ตัวสัตว์เลี้ยงนั้นๆเลยอ่าเนี่ยฮะ เนี่ยแม่งได้ skill ด้วย เอาละนี่เดี๋ยวก็ไปทำ quest อันอื่นก่อนแล้วกัน quest เมื่อกี้จบไปแล้วฮะ เกมนี้นี่กราฟิกนี่สมคำล่ำลือมากๆเลยผมแนะนำอีกหนึ่งเกมฮะ ใครที่ชอบเกม MMORPG แบบ Open World Map กว้างๆนะแนะนำเลยฮะเกมนี้โคตรเจ๋งครับ นี่ เนี่ยก็มีการอัพ skill ให้ สัตว์เลี้ยงอัพดาวให้ด้วยนะตอนนี้เศษดาวผมก็ยังไม่พอนะมีแค่สองชิ้นเท่านั้นนะต้องใช้สิบชิ้นถึงจะเพิ่มหนึ่งดาวครับ อ่าเนี่ย ก็เราเล่นไปเรื่อยๆทำ quest ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะปลดล็อกสัตว์เลี้ยง แล้วก็สัตว์ขี่ไปเรื่อยๆนะ เอาละเดี๋ยวผมตัดข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ อ่านี่ก็ยังยังยังเดี๋ยวมาอธิบายถึง skill ก่อนนี่ก็จะเป็นการอัพ skill ครับ อ่าแล้วเดี๋ยวจะมีการแบบ การลง skill ด้วยเออว่ามันลงยังไง อันนี้เดี๋ยวมากดรับ quest ผลงานก่อนแล้วกันฮะ นี่อันนี้จะเป็น quest นำจับครับเนี่ยก็จะใช้ในการเก็บเลเวลนั่นเองเนี่ยพวก quest พวกเนี้ย อ่านี่ผมก็ทำ quest นำจับก่อนนะ เพราะว่ามันจะต้อง quest หลักอ่ะมันทำครบแล้วฮะก็ต้องมาทำ quest นำจับเพื่อเก็บสะสม อี เอ็กซ์ พี โอเคแต่ผมทำไปแล้วผมตัดข้ามไปเลยแล้วกันเลเวลยี่สิบสี่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวพาไปลุย dungeon ต่อฮะนี่ราชากวางหมีครับ ราชากวางหมีตัวเป็นหมีหัวเป็นกวางครับ ไม่รู้มันไปผสมพันธุ์กันท่าไหนนะถึงออกมาเป็นแบบนี้ แปลกดีเหมือนกัน เฮ้วิ่งไวได้ด้วยนะสัตว์ขี่ของเราเห็นไหม ว้าโคตรเท่เลยครับ เห็นไหมคนไทยเล่นเต็มเลยนะเห็นปะในช่องแชทโลกเห็นปะ อ่าเนี่ยฮะ ช่องแชทฝ่ายช่องแชทโลกฮะคนไทยงั้นเลย คนไทยเล่นเยอะเหมือนกันนะเกมนี้ครับ ก็สำหรับเซิร์ฟที่คนไทยสิงก็จะเป็นเซิร์ฟ เอส อี เอ นะเซิร์ฟ เซิร์ฟ Southeast Asia นะครับอ่าเป็นภูมิภาคของเราแต่ว่าตอนนี้ ping อ่ะมันมัน ping มันค่อนข้างเยอะมากๆไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟมันอยู่ประเทศอะไรนะ เห็นไหม ping ข้างล่างครับมุมซ้ายล่างเลยโอ้โหพันกว่าครับแล้วแดงเถือกเลยฮะ เนื่องด้วยมันเปิดเซิร์ฟวันแรกฮะสำหรับ โซนเรานะ ก็เกมนี้มันจะเป็นแบบเซิร์ฟอินเตอร์นะครับเล่นหลายประเทศมากเลยฮะ เล่นแบ่งเป็นโซนๆครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ <laughs> ไม่ค่อยสูบเงินเท่าไหร่ฮะ <laughs> เซิร์ฟเซิร์ฟอินเตอร์ดีแล้ว <laughs> อ่าเรียบร้อยฮะจัดการไปแล้วฮะ กวางหมีฮะหมีกวางอ่าเรียบร้อยได้สามดาวด้วยนี่ก็ได้ของฮะ นี่โอเคเดี๋ยวผมก็ตัดข้ามไปเลยแล้วกันเลเวลยี่สิบห้าครับแล้วตอนนี้ นี่ยานพาหนะโคตรเท่เลยครับเห็นไหมนี่ ขี่เป็นเสือฮะ เสือเขี้ยวดาบ เนี่ยในเกมก็กิจกรรมเยอะแยะมีกิจกรรมให้เราทำเยอะแยะมากๆเลย ก็จะมีดัน อีเวนต์ดันอะไรต่างๆนานาตามเวลาจำกัดเอ้ยตามเวลาที่ตัวเกมจะระบุมาให้นะ อ่านี้ผมก็สำเร็จ dungeon โบราณก็ได้รับรางวัลไปครับเป็น กล่องเปิดของเลเวลยี่สิบฮะก็ได้อะไรมาไม่รู้เมื่อกี้เลเวลยี่สิบสามน่าจะเป็นปลอกแขนมั้ง หรือเป็นหัวไหล่นี่แหละอ่า เอาละเดี๋ยวมาทำการอัพ skill ก่อน level up แล้วเมื่อกี้ อ่าถ้าวิธีการเปลี่ยน skill ทำยังไงเนี่ยกดลงเห็นปะ นี่กดลงสนามฮะแล้วก็เลือก เลือกช่องว่าเราจะเอาไปลงช่องไหนครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูอีกครั้งนึงเอา skill นี้ลงช่องอ่านะประมาณนี้ฮะ กดลงสนามแล้วก็เลือกช่องที่จะลงฮะ ประมาณนี้ก็ก็จะเป็นการเปลี่ยน skill นั่นเอง อ่านี่ก็จะเป็นพวกเหมือน rune rune skill เสริมเพื่อเพิ่มความแรงอันนี้ก็จะมีได้ม้วนคมโลหิตมาเดี๋ยวก็ได้ทุกคนแหละ มันจะให้มาก่อนอันหนึ่งฮะสำหรับอันอื่นนี่น่าจะไปต้องไปลงดันหาเอานะ อ่านี่มาแล้วผมได้มังกรแล้วครับ ว้าวได้ตอนเลเวลยี่สิบแปดนะมังกร นี่ก็กดอัปเกรดครับ นี่อัพเลเวลให้มังกรด้วยฮะจะได้เพิ่ม ความสามารถให้กับตัวละครเราฮะ โอเคตอนนี้ก็ rune หมดอัตเลเวลยี่สิบห้าเดี๋ยวผมไปลดเจ้าเสือเขี้ยวดาบอ่อนออกก่อนแล้วกันเพื่อที่จะเอามามังกรนะนี่นะกดรัวๆเลย นี่กดรัวๆเข้าไปเห็นไหมพลังต่อสู้ของเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ก็ status ของสัตว์ขี่จะอยู่ขวาบนนะเห็นไหมเมื่อกี้ เอาละอัพอัพเสร็จละได้เลเวลสิบเก้าเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อไปตีนักรบทอ นี่เหลืออีกสองตัวฮะเราตีไปหกตัวแล้ว สำหรับอาการ lag มันก็จะมีแบบเป็นช่วงๆนะมันจะมีแบบบางช่วงผมเข้าไปตีบอลเงี้ยแม่งค้างเลยอะ <laughs> เข้าใจว่ามันเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟวันแรกฮะคนมาเล่นเยอะครับ คนเล่นเยอะมากๆเลย เนี่ยใครเล่นเกมนี้ก็เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะใน channel นะใต้วิดีโอได้เลยนะอ่า อยู่ฝั่งไหนกันบ้างแนะนำได้เลยนะแนะนำชื่อตัวละครอะไรกันได้เลยฮะ add เพื่อนมาก็ได้นะตัวผมเนี่ยจุกไรเดอร์ฮะนี่ตามชื่อเลย นี่เดี๋ยวขี่มังกรก่อนนะเราปลดล็อกมังกรมาเราต้องขี่มังกรฮะ นี่ไปที่รถธนูขับไล่มังกรดำครับอ่าเราขี่นี่เห็นไหม ดูบรรยากาศภายใน map ครับโหโคตรสวยครับ อือดูสุดยอดมากๆเลย <laughs> ไม่แพ้เกม พี ซี เลยนะท่านผู้ชม โหดูดิแบบเขาเก็บรายละเอียดทุกอย่างดีมากๆเลยฮะเกมนี้โหสุดยอด ดูโครงกระดูกมังกรเนี่ยอ่าเดี๋ยวเรามาดูมังกรของเราก่อน ไอตอนแรกที่ผมเล่นนี่หน้าเหมือนหมาเลยฮะ <laughs> มังกรไอตัวนี้ก็หน้าเหมือนหมาเลยนะ <laughs> มังกรหาเลยหน้าเหมือนหมา อ่าแล้วมันบินได้นะมันบินได้จริงๆครับนี่เป็นไงล่ะ สำหรับปุ่มมันจะมีปุ่มขึ้นปุ่มลงเห็นไหมทางด้านขวามือที่เป็นลูกศรขึ้นลูกศรลงอะนั่นแหละ ก็สามารถบินสูงบินต่ำได้ฮะ แล้วก็กดเดินก็ได้นะมังกรเนี่ย กดเดินได้กดบินได้ฮะโคตรแจ่มครับขอบอก นี่แล้วก็มาทำการอัปเกรด ของก่อนโอเคนี่มาถึงละ นี่แล้วมาขึ้นธนูแล้วยิงมังกรตัวตัวใหญ่ก่อนนะผมแม่งยิงโคตรยากอะแม่งหมุนเป้ายากมากอะ มันปัดหน้าจอไม่ได้อะมันต้อง อันนี้ มันต้องใช้อนาล็อกในการเลื่อน ถ้ามันปัดหน้าจอได้มันจะสะดวกกว่านี้ หืมยิงไม่โดน ยิงโคตรยากเลย ขนาดมันบินช้าๆยังยิงยากอ่ะ <laughs> ผมยังไม่ชินด้วยฮะ โอ้ยซอยไปสิ ยังไม่โดนสักดอก เอาละ โดนไปแล้วดอกนึง โอ้ยเหนื่อย เล็งจนเหนื่อยอ่ะ โดนอีกแล้วดอกนะ โอ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ยธนูเนี่ย ไอ้โดนละ จะตายละ จะตายละ อืมอีกดอกเรียบร้อยฮะ สุดยอดนะ โอ้โห กว่าจะ ยิงตายนะ โอ้โห ผมลูดแบบนิ้ว นิ้วเลือดซิบเลย <laughs> ลูดจอโทรศัพท์นิ้วเลือดซิบเลยฮะ ไป ยิงเสร็จก็ไปโจมตีมังกรดำต่อฮะ เมื่อกี้เรายิงมันตกละ แต่ว่ามันยังไม่ตายนะ ต้องบินไปไล่ กระทืบมันต่อ เอาละ เจอแล้ว โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลยครับ โอ้โห ดูมังกรนะ โอ้โห โคตรสวยครับ ดูรายละเอียดครับ โอ้ เยี่ยมจริงๆฮะ ปั่นครับ ปั่น เออ สำหรับใครที่ชอบโจมตีแรงๆนะ ผมแนะนำนักเวทนะ จะมันโจมตีโคตรแรงนะ แต่ว่าตัวมันก็โคตรบางเช่นกันนะ นักดาบนี่มันก็จะเป็นแบบสายกลางๆอะนักรบก็จะตีแรงด้วย แล้วก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งอะ แต่สำหรับพวกที่เป็นดาบโล่เนี่ยมันจะถึกมากๆเลย มันเป็นสายป้องกันครับ มันก็จะทำ quest ได้สบายหน่อย แต่ว่ามันจะตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ นี่แหละ คือข้อดีข้อเด่นของแต่ละอาชีพฮะ โอ้โหผมจะตายแล้วอ่ะ โอ้โหผมจะไหวไหมเนี่ย โอ้โหบอสแม่งตีโคตรแรงเลย บอสเลเวลสามสิบครับ โอ้โหตัวเราเลเวลยี่สิบแปดแล้วตอนนี้ เดี๋ยววนก่อนนะ วนวนวนปั๊มเลือดก่อน สำหรับการปั๊มเลือดนี่มันก็จะกดไปเป็นแบบ regen นะ regen เป็นวิครับ มันจะค่อยๆเด้งขึ้นมานะ มันจะไม่เด้งทีเดียวนะ สำหรับการกดเลือด เอาละ มังกรใกล้จะตายแล้ว เราก็เช่นกันนะ โอ้ย จัดการได้ฮะ เกือบตายเหมือนกันเรา นี่ชำแหละ ชำแหละเนื้อมังกรก่อนนะ โอเค เสร็จแล้วก็มาส่ง quest ครับ กับเอลล่าฮะ เอาละทำการบินต่อฮะ นี่ฮะบินชมทัศนียภาพภายในเมือง เสพกราฟิกกันครับท่านผู้ชม อ๋อโอ้มุมนี้แบบสุดยอดนะ โคตรสวยครับ ดูดิเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลย โอ้โห โคตรฟินนะ คือไม่ต้องเล่นเกมก็ได้แค่บินชมเมืองเล่นก็ฟินแล้วฮะเกมนี้ โอ้โห มีรูปปั้นมังกรด้วย อย่างสวยครับ เยี่ยมมากๆ เกมไม่ได้แบบมีแค่ภาพสวยอย่างเดียวนะ มันด้วยนะ ภายในเกมอะเนื้อเรื่องค่อนข้างมันเหมือนกันนะฮะ ก็อย่างที่บอกฮะการล่าบอสนี่สามารถสร้างปาร์ตี้ได้ถึง สิบสอง คนในการล่าครับ คิดดูว่าจะมันขนาดไหนสำหรับเกมนี้ฮะ ที่ผมเคยพูดออกไปแล้วในคลิปแรกนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปล่านี่ต่อแล้วกัน ราชินีแมงมุม อ่า โหลดสักครู่ฮะ ไปครับ เดี๋ยววิ่งหาแมงมุมก่อนนะ ก็ใน dungeon เนี่ย เราจะกด auto ไปมันก็ไม่วิ่งเองหรอก อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน บางคนทำไม่เป็นหรอกว่าอันนี้มันทำไง หมุนเข็มเนี้ย ให้เรากดก่อนนะ ให้เข็มมันไปชี้ตรงที่ตำแหน่งสีทองเห็นไหม บนวงกลมอะ เนี่ย ให้มัน ให้เรากดก่อนที่จะถึงสีทองนะ เพราะว่ามันจะมี delay การหยุด อ่าเนี่ยเห็นไหม แค่นี้ก็สำเร็จละ ง่ายๆครับ คือแบบบางคนแบบเพิ่งเล่นใหม่แล้วไม่รู้ว่าทำไงฮะ อันนี้ผมแนะนำให้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตามล่าแมงมุมก่อนก็แล้วกันนะ เออ นี่มันวิ่งไปได้อย่างเดียว มันบินไม่ได้ฮะ ในที่เป็นรูปปีกบินเห็นไหม รูปปีกแล้วก็มีลูกศรขึ้นนะ มันกดบินไม่ได้ในฉากนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปตามทิศทางลูกศรใต้เท้าของตัวละครเราแล้วกัน ไปหาบอส อ่ะ เจอแล้วฮะ นี่ฮะ บอสแมงมุมอะ ราชินีแมงมุม เลเวลยี่สิบเจ็ด โอ้โห ไอตัวนี้มันตีมันจะติดพิษเลยนะ ตัวเราจะติดพิษ เนี่ย บอกเขียวๆเนี่ย อันตรายเหมือนกันนะ มันจะ burn burn เลือดเราให้ลดลงเรื่อยๆฮะ เนี่ย พอหวดไปฮะ เอ้ย ตัวนี้ค่อนข้างง่ายครับ อ่า เรียบร้อย ก็จะได้ของมาเนี่ย ก็จะ drop ของ drop หินตีบวกอะไรต่างๆนะ มากมายครับ เนี่ย เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเกมนี้ชอบหรือเปล่า ภาพสวยถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าฮะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ